ออกงานรัวๆค่ะสำหรับแบมแบมนะคะ แบมแบมค่ะจะเข้าร่วมงานคอนเสิร์ต 2021 K-EXPO นะคะ โดยในส่วนของคอนเสิร์ตนะคะมีกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายนนี้นะคะ และรับชมออนไลน์ได้ทาง SBS K-POP YouTube และ TikTok ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ ทาง Instagram K-Star Watch นะคะ ก็มาลงรูปแบมแบมพร้อมกับนาฬิกาสุดหรูของน้องแบมแบมด้วยนะคะ ในงานออนไลน์แฟนมีตของน้องแบมแบมนะคะ ที่บอกเลยว่าหรูหรานะคะ เรียกได้ว่าร้องไห้ยังไงให้ดูแพงนะคะคุณผู้ชม แบมแบมนะคะยังได้มาคอมเมนต์ด้านล่างโพสต์นี้อีกด้วยนะคะ โดยบอกว่ารูปตลกมาก ฮ่าฮ่าฮ่า ยังอยู่ที่แบมแบมนะคะ วันนี้ค่ะน้องแบมแบมนะคะ ก็มาโพสต์อัปเดตรูปโปรไฟล์ใน Instagram นะคะคุณผู้ชมรวมทั้ง Twitter ด้วยนะคะ เป็นการขึ้นปกนิตยสารครั้งแรกนะคะ ในเกาหลีใต้นะคะ กับนิตยสาร MAPS ค่ะคุณผู้ชม ฉบับเดือนพฤศจิกายนนะคะ MAPS ค่ะ เล่าถึงบรรยากาศในกองถ่ายว่าศิลปินหนุ่มค่ะโลดแล่นบนหน้ากล้องอย่างมืออาชีพนะคะ เผยสีสันที่หลากหลาย และภาพลักษณ์แหวกแนวอย่างกล้าหาญนะคะ สร้างความตื่นเต้นเป็นที่ชื่นชมของเหล่าทีมงานค่ะ ไปกันต่อค่ะ มาที่มาร์คต้วนกันบ้างนะคะ คุณผู้ชมวันนี้นะคะมาร์คค่ะก็มาโพสต์ Instagram นะคะ ด้วยรูปใหม่นะคะ คุณผู้ชมซึ่งบอกเลยว่าหล่อกร้าวใจมากนะคะ นี่แค่ส่งรูปนี้มาก็คือฮอตไปทั่วโลกออนไลน์แล้วนะคะ คุณผู้ชมจะบอกอย่างนี้เลยนะคะ มาร์คต้วนค่ะโพสต์รูปนี้นะคะทาง Instagram นะคะ รวมไปถึง Twitter ด้วยนะคะ 12 พฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกับ last breath นะคะ ผลงานโซโล่เพลงใหม่จากมาร์คต้วนนะคะ ก็มารอติดตามชมกันนะคะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ที่ฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า